มนุษย์เราเนี่ยนะฮะ มีการคล้ายๆกับระบบโปรแกรมของสมองเนี่ยมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับและแน่นอนบวกกับประสบการณ์ของเราเองด้วยเนี่ยเราจะมีความชอบหรือมี preference ที่โปรแกรมมาแล้วอะนะฮะทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองแบบนี้ เราจะมีชีวิตที่ไม่มีความสุข เพราะว่าเราไปทำอะไรที่มันขัดกับโปรแกรมของเรา อะไรคือ value ที่สำคัญที่สุด ของคุณ และใน list เดียวกันนี่แหละ ก็ให้ติ๊กด้วยว่าอะไรคือ value ที่สำคัญน้อยที่สุดของคุณ แล้วเราจะสามารถคล้ายๆกับค่อยๆแงะตัวเองไปได้นะครับ อันที่หนึ่ง อยากเป็นคนที่ มีคนชอบ มีคนรักเยอะๆสองอยากเป็นคนที่มีศีลธรรมอันดีงาม เป็นคนดี นะครับสามอยากสร้างสิ่งใหม่ๆสี่อยากช่วยเหลือผู้อื่นห้าอยากเรียน อยากพัฒนา อยากเรียนรู้อยากพัฒนานะครับหกอยากสร้าง Impact ให้กับโลกนี้นะเปลี่ยนโลกเปลี่ยนโลกประมาณนี้นะครับ เจ็ดคือ อยากประสบความสำเร็จในเป้าหมายทางอาชีพการงานนะแปดอยากมีชีวิตที่สงบสุขและเรียบง่าย และ enjoy กับชีวิตที่สงบสุขและเรียบง่ายนั้น อันต่อไปก็คือ สำเร็จทางการเงินร่ำรวยว่างั้นเถอะ อันต่อไปคือ เข้าใจโลก หรือเข้าใจความจริงของโลก เข้าใจว่าความทุกข์เป็นยังไง เข้าใจว่าเราจะดับความทุกข์ได้ยังไงอะไรประมาณอารมณ์ประมาณนี้นะฮะนี่เป็นความเป็นศาสนานิดหนึ่งนะฮะ ต่อไปคือนะครับมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นสนุกสนาน ต่อไปคือมีเพื่อนที่ดีนะครับ ต่อไปคือมีครอบครัว ที่เข้มแข็งนะครับ มีเห็นลูกประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ จริงๆมันมีอีกนะ แต่ว่าเอาเอาประมาณนี้นะฮะ เราลองดูว่าอะไรคือ สาม อย่างที่คุณคิดว่าคือ value ที่สำคัญที่สุดของคุณเลือกมาก่อน สาม อย่างนะฮะ แล้วก็ให้เลือกอีกสามอย่างที่เป็นอันที่สำคัญ น้อยที่สุด คุณจะเริ่มเห็นภาพตัวเองชัดเจนขึ้นว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วเนี่ยบางทีงานที่เราทำอยู่เนี่ยนะ มันขัดกับไอ้ value พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะอาจจะต้องเริ่มวางแผนว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยเราจัดการให้มันตรงกับ value ของเราได้ยังไง อีกประเด็นหนึ่งที่หลายท่านที่อ่านหนังสือ Principle น่าจะยังจำได้ คุณเรย์เขาเน้นมากเลยว่า เฮ้ยชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะ คุณต้องรู้จักสองอย่างนี้ แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีได้ การทำงานที่ดีได้นะครับ อันแรกเนี่ยเราเรียกว่า the ego barrier นะครับ ego barrier คืออะไร นะฮะ คำว่า ego เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นระบบการป้องกันตัวเป็น defense mechanism ที่สำคัญมากของเรา หรือใช้คำว่าเป็นระบบที่ใหญ่มากของเราก็ได้นะฮะ มันทำให้เราเนี่ยยากมากที่จะ ยอมรับความผิดของตัวเอง และยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง มันคือความ ต้องการและความกลัว ความต้องการอะไร ต้องการที่จะเป็นคนที่มีคนรัก และกลัวที่จะถูกไม่รัก อันที่สองคือ blind spot ครับ หลายคนคงจะจำอันนี้ได้นะฮะ blind spot เนี่ยนะครับคุณเรย์บอกว่าทุกคนมีหมด นะฮะ แต่เรามักไม่ค่อยรู้ว่าเรามีนะครับ blind spot เนี่ยถ้าเกิดให้เปรียบเทียบนะ มันก็เป็นอาการคล้ายๆกับตาบอดสีนะครับคนที่เป็นตาบอดสีเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่รู้คือไปไปทำใบขับขี่ถึงจะรู้นะฮะลักษณะแบบนั้นน่ะก็คือว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้ถึง blind spot คำว่า blind spot เนี่ยแปลว่าอะไรอายกตัวอย่างนี้นะฮะบางคนเห็นภาพใหญ่มองคิดแบบภาพใหญ่แต่มองรายละเอียดไม่ออก บางคนมองเห็นรายละเอียดเยอะมากแต่มองภาพใหญ่ไม่ออกมันยากมากที่จะมีทั้งสองอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ได้ว่าสิ่งไหนเป็น blind spot ของเราสิ่งสำคัญของ blind spot ที่คุณเรย์เขาเน้นมากคือว่าถ้าคุณไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมันคุณจะไม่มีวันเข้าใจไอ้จุดบอดนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันก่อนนะครับ